ทางบ้านบ้านตรงข้ามกับสเกิร์ตบ้านตะโคมไหมเอ๊ะเห็นเห็นเห็นบ้านที่เขาขายอุปกรณ์ไก่ไหม
อืม
บ้านครัวไหมหมอไหมหมอเทียนน่ะ
หมดเทียน
เออนั่นแหละเข้าไปช่องนั่นเนี่ยมันจะมีมันมีมีรถเจ็ดสิบคันหนึ่งกับเก้าสามคันหนึ่งอืมที่ออกมาใหม่อะเออ
อ๋อไอ้บ้านเนี่ยก่อนจะถึง
อ๋อ อ๋อ
ไอ้สามแยกใช่ไหม
เออ นั่นแหละพี่ดึงกันไม่รู้จะพูดยังไงกับมันอีกเนี่ย
เดี๋ยวผมจะเอารถใหญ่รถใหญ่มาฆ่าพี่เล็กสจวตครับ
ดึงอยู่นั่นแหละ มันดึงแล้วไหมพูดยังไง พี่
เราสีพี่เราสี
กินอ่ะ กินนะกับผมดีกว่าพี่ ไอ้น้ำกระท่อมต้ม
เดี๋ยว เอาข้าวของนี่
อ่าไม่เอาหรอก
อืม
หืมเข้ามา
เอาเลย
เดี๋ยวผมจะเอารถมาฆ่าพี่เล็กสจวตครับ
เอามาเลยเอามาเลยเดี๋ยวมาถ่ายคลิป
เอ้
ผม
พี่เด้อ
ย
ไม่กินหรอก ผมจะนอนแล้ว โอ้
ถ้าเองเอารถแท็กเหล็ก
ฮะ
ดูกล่อง
มาแข่งกับพี่อยู่บ้าน้กดนะ
โอ ย
กล่องไงพี่พี่เปิดดูก่อนพี่เปิดดูนี่ก่อนกล่องใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
เองเตรียมรถไมคโครเลยเด้อ จริง
ผมกลัวไรไม่คุยบ้านตั้งเยอะตั้งแยะเนาะ
หน่อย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 มีแต่สาย
เออ
ฮะ
เออเองก็ระวังดีๆถ้าไอเอาแท็กเหล็กมา
โอ้ โห คันไหนนี่พี่พี่นอนคันไหนนี่
ถ้าไม่มีที่ลงก็
นอนยักษ์หรือนอนไหน
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เออ แต่ที่พี่มันมีลงแท็กเหล็กของพี่อะมันมีลงอยู่
เฮ้ยเขาลงบ้างวะ
ตรงนี้นะพี่ใกล้ๆนั่นแหละ
ไม่ลงหนก
เฮ้ย
ไม่ก็ไม่ไกลเกินถุงจน
เออ
อืม
เหี่ยว
มันแค่หกสิบไร่เอง
เหี่ยวช้างมันแต่กล่องมันไม่เหี่ยวดิกล่องมันเหี่ยวไหมนะพี่ดูสิ
แล้วปีหน้าพี่ขับไหม
มันเหี่ยวกล่องน่ะให้อยู่งั้นแหละ
ฮะ
ขับเหมือนเดิม
นี่
กลับเหมือนเดิม
มันก็จะได้ร้อยกับกล่องเข้ามาไง
ของพี่อะไรโควต้าอะไร
เจ็ดสิบ
อืม
นั่นแหละอย่างนั้นแหละเชื่อผมเลย
เจ็ดสิบ
อืม
ผมทำมาแล้ว
อุ้มเหรอ
อืม
นี่เลย
เจ็ดสิบอุ้ม
ทำเสร็จปุ๊บเออเพราะว่าร้อน
แรงไหม
ไม่แรงก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วได้อยู่
แต่
วิ่งร้อยยี่ไหมถึงร้อยยี่ไหม
ไม่กองคอยขึ้นหน่อย
กัมมนากัมม
กล่องข่อยเก่า
ฮะ
นารู้จักกัมมนาไหม
คือเก่าแล้วนะ
กัมมานา
มันแค่เหี่ยวกล่อง
อ่า
เอาเบมานาไม่ได้บ่
เอ้ยเดี๋ยวอย่าพัดเข้าไป
มันเบมานาไม่ได้ ถ้าสายไม่เป็นนะเออเดี๋ยวจะรู้เรื่องถ้าสายไม่เป็นน่ะซื้อมาเองอ่ะ
ฮะ เออ อะไร ฮะ ใส่อะไร
แค่สปริงก็ห้าร้อยกว่าบาทเลยเกือบเกือบหกร้อยแล้ว
โอ้ โอ้แพงขนาดนั้นเลยบ่
แน่
เทศจริงก็ซื้อได้
เองจะมาถ่ายพี่บ่อยๆวะเดี๋ยวเมียพี่เห็น
จับเลย
เอาสตาร์ทรถทำไมเนี่ย
เราเราหมดแล้วเลือกกล่องนะพี่เลือกเลย
ตาหนูนอนแล้วบ่
เกมนอกเกสตันตอนแกมาตอนนั้นแกใส่อย่างเงี้ยเลยแต่ก็ไม่ได้เปิดเองก็ใส่เหมือนกันแหละ
ผมก็ ตาร์ท
เออ เรื่องของแกไป
ไปไหนกาวนาฮะ
กามนา
แล้วมันเป็นยังไงกามนา
กามนามันประหยัดน้ำมันดีที่สุดแล้ว
กำมานะกำนะ
มันเป็นยังไงพี่ มันใส่แล้วมันเป็นยังไง
ของเดิมอะสมมติสมมติของเดิมอะ
ทงทง ทง ชื่อเต็มคืออะไรกำนะ
ของเดิมเร่งเกือบเกือบเกือบเต็มเนาะ
เออ
เออก็พี่กามนาพี่เร่งแค่ยังไม่ถึงครึ่งเลย
อืม
อ๋อ
อืม
แล้วมันมันจะช่วยอะไรกำมนาเนี่ย
โอ้ มันก็
ก็ว่าไม่ถูกต้องลองใส่เองเลย
อืมลองใส่เองดูเอา
อืม
ถ้าใส่ไม่เป็นมาปรึกษาผมเด้อ
ฮะทำไม ผมก็ใส่ไม่เป็นเหมือนกันล่ะ
เอา รับช่าง ไม่ใส่ไม่เป็นก็จะเป็นอยู่บ้านนี้เนาะถ้าใครใส่ไม่เป็นเนอะระวังตกไปในเครื่องต้องผ่าเครื่องนะ
ฮะ
อืม
เฮ้ย
อ้าว
โอ้
จริงๆดิ
อืม
มันอยู่ตรงไหนของรถนี่
สปริง
ฮะ มันอยู่ตรงไหนพี่
มันเป็นสปริงเนี่ย
อยู่ส่วนไหนของรถ
โอ้ยไอ้ที่เขาคุยเนี่ยเองก็ทราบก่อนไหมเขาจะยกไง
ก็ฝาเครื่องเนาะ
เอาตัวเห็นแต่ไม่ทงเลย
อ้าวรู้กันรู้กันพี่น้องรู้กันรู้กันฮึบ
มันอยู่มันอยู่ตรงไหนของรถดิพี่
เต้นเรา
จะใส่ยากเด้อ
ฮะ
ช่างเนี่ยคือเขารับเปลี่ยน
อ๋อ
รับเปลี่ยนนี่ก็คือ อาจจะเป็นแปดร้อยห้าสิบหรือเก้าร้อยห้าสิบก็ได้
โอ้
แต่พี่รับเปลี่ยนแปดร้อยพอ
ฮะตัดราคาเลยบ่ฮะ
ไม่เฉพาะพี่เองคนเดียวไม่เกี่ยว
โอ้ ตัดราคาเขาเลยตัวดิ
งั้นพี่เอาพันสองฮะมา
อี <laughs> แล้วใครจะใส่เหรอพันสอง
มันเป็นสองอันเด้อพันสองถ้าตกไปในเครื่องมันต้องผ่าเครื่องนะ
เอาแล้วถ้าพี่ทำตกพี่ผ่าเครื่องให้ไหม
ผ่าให้ฟรีเลย
อี
จริง
เฮ้ยพี่เดี๋ยวเราไปแกล้งกันตอนใส่ให้มันตกไปในเครื่อง
อืมตกตรงไหนพี่มัดเชือกไว้บ้าหรือเปล่า เออ
แล้วมันแล้วใส่ไปเป็นยังไงกันมาละ
ข้าวเอา
ก็
แล้วงาน
มันแบบเสียงมันเปลี่ยนไหม
เออประหยัดไปเยอะ
เสียงเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเลย
เป็นยังไงเสียง
ก็เหมือนเองทำเทอร์โบกับไม่ทำอะ
อ่ะมันแบบบุ๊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 บบ่
เออนั่นแหละเองอย่าพูดเยอะพี่จะกินข้าวแล้ว
พี่ได้อะไรกินข้าวเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาได้แป๊บมั้ง
แฟบอะไร แฟบสูตรไหนนี่
เอ้ย
เอ้ย
มีขยายด้วย
เอ้ยน้ำจงน้ำจิ้มก็มีอยู่
นี่ไหนเอาจิ้มยังไง
แล้วคืนนี้พี่พี่จะนอนไหน
หม้อนี่ยังไม่มีเลย
ไอ้ช้อนอ่ะช้อนอยู่นั่นแหละ
นี่ดูดีดูดี
มันมันอยู่ในกล่อง
ดูดีดูดี
นี่ไงอยู่ในกล่องนี่
เปิดถูกก็ถูกเปิด
นี่ไงเฮ้ยมันแรงมันแรงเอาออกพี่เรา
ไหน อืม
กินแม่งเลย
ก็หมด
กินเลยปั๊บ
อุ้ยแมว
ใน กล่องไหมเหมือนไอ้ใส่ไก่อันนี้ตัวหนึ่งเลยนะ
อืม
ไก่อบฟางเหรอ
บ้าน
อืมอืมเดี๋ยวใส่น้ำจิ้มเหรอ
ใส่นี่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 
เดี๋ยวให้เราด้วยวะ
เออ
กินยอดปีเลยฉลาดดี
เออ เออ เกี่ยวพริก
เดี๋ยวชิมก่อนว่าเสียบ่นี่ร้านเดิมแน่นอนนี่
โอ้ย คุณ คุณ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 
เอ๊ะแซ่บบิ๊กแอดเลยคุณนะ
เอ๊ะ
อร่อยไหม
ยังไม่ได้กินเลย
แต่ว่าได้อยู่นะ
มีเหตุผลเลย
เอ็งกินข้าวยัง
จัง
เอาแต่ยังไม่กินกลับไปกินที่บ้านไหม
กินแล้ว
เออ ผมไม่กินหรอกไม่ยากหรอก
ยี่เดี๋ยวไปกินไม่ยากแล้ว หมดสองกล่องแล้วเหรอ
กินพริกให้ดูหน่อยล่ะ
อืมกินพริกมันก็เผ็ดอะเนาะ
อ๋อกินให้ดูหน่อย
อืมอืมอืมอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อร่อย อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยภาษาอังกฤษว่าไงพี่
อ๋อมาดูเดี๋ยว
ไปเสียบไหน
ดูพี่ธงครับ อร่อยไหมพี่
อ้าวโรย
อืม
ดูอะข้าวแม่งดูดูกลับเขาเนี่ย
อันนี้ร้านเดิมหรือว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว แล้วใครซื้อมา
แต่ว่าร้านร้านเดิมเล็กอย่างเดียวนี่ไหนวะโอ้ผมเผามาแล้ว
อ๋อ
มันจะเป็นของเฉลี่ยมันนี่ไม่ใช่หรอกไม่ไม่ใช่น่ายังไม่ใช่ร้านเดิม
ได้หนูกี่ตัวแล้วนี่พี่เดี๋ยวนี้
ไม่มีสักตัวเลย
โอ้นายพรานเสียชื่อ เสียชื่อ เสียชื่อนายพราน
เดินหาต้องลากเรือหมดแล้ว
ฮะ
เดินหมดจน
เสียชื่อนายพราน
อืม
นี่พี่อย่างนี้ดีกว่าลงมาแล้วก็ดึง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 ขาที่
อืม
เฮ้ยมีใครมีมัน
โอ้ฉีกออกทำไมพี่
มันลมมันพัด
อ๋อ
เห็นไหมมันจะเกะกะเลยทีนี้
โลกร้อนนะนี่ ทิ้งขยะทิ้งโลกร้อน
เร็ว FC ดูเด้อ
เออ
ให้ FC ดูเยอะๆนะ
เดี๋ยวนะครับ ทีมงานนี้ครับ กินข้าวกล่องครับรวยครับ
หาย
เอาโอ้ทีมงานข้าวกล่องสามสิบห้าบาทเนอะ
อืม
ดูครับอันนี้ข้าวคลุกครับ
เดี๋ยวมันจะได้กินพร้อมกันทีเดียวเลยไง
โอ้โห
อย่างนี้แหละมันต้องเข้าเครื่องไงเนาะ
อันนี้ อันนี้ไม่คลุกครับ อันนี้ไม่คลุก
กินอะไรที่บ้านมัน
อันนี้อันนี้อะไรครับ โอ้นี่คลุกเหมือนกันครับ ข้าวคลุกครับ
เข้าคุก
อันนี้ไม่คลุกโอ้แตกแตกต่าง แตกต่างจากคนอื่นนั่นนี่ กินแตกต่างจากคนอื่นนี่พี่เล็กนี่
เอ็งจะเอาหาไปจากไหนอีก
เอาพี่เล่นมุกหน่อยวะ
อืมไม่มุก
ฮะ
ไม่มีมุกพี่
มีแต่อะไร
ตังเข็ม
โอ้ มันไม่ มันไม่นี่หรอมันไม่แหลมหรอ
อืม อืม
ต้องเจอพี่เหลา
เออเออนั่นแหละดีแล้ว
วอนโว อ่า
เดี๋ยวเลยแหม
เออถ่ายให้เมียพี่ดูไง
อืม
ฮะพี่เล็ก
อืมนี่พี่ดูต่อ
อื ม
อืมเหรอ
โอ้ได้ปิดที่แล้ว อยู่หน้ารถเลยครับ ผมเปิดไฟไม่รู้จะสตาร์ทติดไหมนี่ติดอยู่หน้าแบตใหม่
อะไรนะเป็นเป็นก็คือเป็นมันสี่แฉกใช่ไหม
ฮะ
วันโวมันแปดแฉกอะ
อะวันวนแบกเอาแล้ว แล้วถ้าผ่าสแกนเนียมันเท่าไหร่อะ
เออ
ผ่าสแกนเนียล่ะ
โอ้นำเอาเถอะ
สิบแฉกครับพี่
เอาจะเป็นพ่อค้าไส้กรอกไม่ใช่หรอก
เอ้าพ่อค้าใจกรอกอะไร ฮะ กินข้าวก่อนพี่
กับแต้มไม่ใช่บอก
ฮะ
กับ
อะไรผมไม่ได้ขายไส้กรอกผมขายรถมอเตอร์ไซค์มือสอง
อืมตอนแรกเป็นอะไร
ฮะ
ลูกชิ้นบอกพ่อค้าลูกชิ้นบอก
เออเอ้ยพี่ไปซื้ออุดหนุนผมบ้างอะฮะมาอุดหนุนผมบ้างอะ
กับตัวแต้มเนาะ จังยังไม่มี
<laughs> เย้มีแต่ตังค์กินเหล้าไม่มีตังค์อุดหนุนน้องเหรอโอ้ยประตูคือจังเปิดอย่างงี้วะอ่าอันนี้พี่ที่รอนพี่เหลาครับนอนพี่เล็กจานโอทำอะไรอะ นอนแล้ว นอนแล้ว เล็กเขาโอ้ไปอยู่ไหนแล้วล่ะโอเคครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ผมก็จะ เออ นั่งอยู่ตรงนี้นี่เองถ่ายก่อนถ่ายก่อนเออถ่ายคนดังเนาะ
ตั้งให้มึงเข้าไปกินในเต็นท์นะ
ดูจะวิ่งหนีไปไหนหรอโอ้
เอาเอาเอาตามไป
เออนี่สว่างเลย
อืม อืมนะเอาให้เต็มที่ไปเลยฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายคลิปแต่ถ่ายพี่เล็กอย่างเดียวเลย
มึงกินนั่งกินด้วยกันมาเออ
เมื่อยตูดอะตอนเนี้ยทั้งวันเลย
อืมยืนตรงนั้นไหม
อืม
อืม
โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบายครับฮ่าฮ่า
อืมจบไปเลยเนาะ
ฮ่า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 
เฮ้ยมึงจบอะ